นี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมข้าวเหนียวทุเรียนที่ฉันได้ไม่เหมือนถุงโชว์ล่ะคะ
จะไม่ตรงได้ยังไงไม่รู้จักเหรอ ของโชว์ก็ส่วนของโชว์ของขายก็ต้องส่วนของขายสิ ร้านนี้ข้าวเหนียวทุเรียนสามสิบนะจ๊ะ
ฉันเอาข้าวเหนียวทุเรียนสองถุงจ้ะ
ดีละที่ไม่ซื้อร้านนู้นร้านนู้นอะแพงไม่รู้ว่าได้คุณภาพหรือเปล่า ร้านฉันอะ confirm เลยคุณภาพเต็มร้อย
ค่ะ เดี๋ยวฉันมาเอานะคะ
จ้า ร้านฉันขายได้สองถุงแล้วนะ
ข้าวเหนียวทุเรียนได้ยังจ๊ะ
ได้ละค่ะนี่จ้ะสองถุงทั้งหมดหกสิบจ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมข้าวเหนียวทุเรียนที่ฉันได้ไม่เหมือนถุงโชว์ล่ะคะ
จะไม่ตรงได้ยังไงไม่รู้จักเหรอ ของโชว์ก็ส่วนของโชว์ของขายก็ต้องส่วนของขายสิ
แม่ค้าขี้โกง ขายของไม่ตรงปก เอาเปรียบผู้บริโภค
หาว่าฉันขี้โกงเอาเปรียบ พูดไปเรื่อยเธอไม่รู้จักเหรอการตลาดน่ะนี่มันภาพโฆษณามันจะไปเหมือนของจริงได้ยังไงล่ะ
งั้น ฉันไม่เอาแล้วค่ะ ขอเงินคืนด้วยค่ะ
เธอไม่เอาได้ยังไงเงินเธอก็จ่ายฉันมาแล้วของเธอก็เอาไปแล้วมาคืนแบบนี้ฉันไม่รับคืนหรอกนะ
งั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าครั้งเนี้ยเป็นโชคร้ายของฉัน ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่มาซื้อร้านแม่ค้าอีก
ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อสิแม่ ทำอย่างกับตัวเองเป็นลูกค้าคนเดียวบนโลกเนี่ยฉันขายให้คนอื่นก็ได้ย่ะ โอ้ยอารมณ์เสียจริงเลย คุณซื้อข้าวเหนียวทุเรียนไหมจ๊ะ
ไม่ซื้อครับ
แม่ค้าครับเอาข้าวเหนียวทุเรียนถุงหนึ่งครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอ้า ทำไมไม่ซื้อของร้านฉันน่ะ
แม่ค้าขี้โกงขายของไม่ตรงปกไม่มีใครซื้อของคุณหรอก
รู้ได้ไง
เอาก็ในโซเชียลเขาแชร์กันเต็มคุณไม่รู้เลยเหรอ
จริงเหรอ
นี่ค่ะ
ครับผม
ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า ข้าวเหนียวทุเรียนสดๆใหม่ๆเลยจ้า
เอาข้าวเหนียวทุเรียนสองชุดค่ะ
อ๋อได้